ส่องพฤติกรรมเมื่อเราไปส่งคนทำฮัจญ์ คนไปส่งแต่งตัวดีกว่าคนไปฮัจญ์ 2. นั่งล้อมวงกินข้าว 3. ให้เงินคนไปทำฮัจญ์บอกว่าเอาไปใช้ที่นู่นนะ 4. ให้คนไปทำฮัจญ์ถ่ายรูปให้ 5. ถ่ายรูปคู่กับยักษ์
君の虜になってしまえば。
6. พาเด็กๆไปดูเครื่องบิน
เวลาที่เราไปส่งคนมาทำฮัจญ์นะครับ ก็จะมีคำอวยพรที่เรามักจะพูดกันก็คือคำว่าฮัจญ์มับรูตขอให้ได้ฮัจญ์ที่มับรูตนะครับฮัจญ์ที่มับรูตเนี่ยก็หมายถึงฮัจญ์ที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นตอบรับการทำฮัจญ์ของเขา แล้วก็เป็นการทำฮัจญ์ที่สมบูรณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงมีสุนัตให้เวลาที่มีคนไปทำฮัจญ์เนี่ยเราก็จะขอให้เขานั้นได้ฮัจญ์ที่มับรูตกันทุกคน แค่นี้แหละ กดติดตามกดถูกใจเจอกันไป